การโปรโมทหรือการบอกต่อในธุรกิจเครือข่าย MLM ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่ว่าผลิตภัณฑ์จะดีแค่ไหน ถ้าคนไม่รู้จัก ธุรกิจก็ไปต่อได้ยาก ฉะนั้นการโปรโมทที่ดีจะช่วยให้นักธุรกิจสามารถสร้างยอดขาย และขยายองค์กรธุรกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยประโยชน์ที่ได้รับจากการโปรโมทมีดังนี้ 1. สร้างการรับรู้แบรนด์ การโปรโมทอย่างสม่ำเสมอ ทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ว่ามีอยู่จริง ช่วยให้ผู้คนจดจำแบรนด์และผลิตภัณฑ์ของคุณได้ ทำให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น 2. เพิ่มความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นจริงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ ทำให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพ และตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น 3. กระตุ้นการซื้อซ้ำ การโปรโมทที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด จะช่วยกระตุ้นยอดขายโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการขายปลีก หรือการสมัครสมาชิกเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์ และเมื่อผู้ใช้รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์ พวกเขามักกลับมาซื้ออีก และยังบอกต่อไปยังผู้อื่นอีกด้วย 4. ขยายฐานลูกค้า การโปรโมทแบนเนอร์ผลิตภัณฑ์บ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้มีลูกค้าใหม่ๆ ไหลเข้ามาเรื่อยๆ และลูกค้าที่พอใจในผลิตภัณฑ์ อาจกลายเป็นผู้ร่วมธุรกิจในอนาคต นอกจากประโยชน์ที่ได้รับจากการโปรโมทผลิตภัณฑ์แล้ว ยังมีประโยชน์ที่ได้รับจากการโปรโมทตัวของธุรกิจด้วย ซึ่งผลลัพธ์จากการโปรโมทธุรกิจมีดังนี้ 1. จำนวนผู้ร่วมธุรกิจที่มีมากขึ้น การโปรโมทธุรกิจคือการเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับคนใหม่ เมื่อคนที่สนใจธุรกิจหรือสนใจรายได้เสริม สมัครเข้ามามากขึ้น เครือข่ายของคุณก็จะเติบโตขึ้น จากนั้นการบอกต่อแบบปากต่อปากก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ทำให้มีผู้สนใจเข้าร่วมธุรกิจและซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น 2. ภาพลักษณ์มืออาชีพ การโปรโมทผลิตภัณฑ์และธุรกิจของคุณอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดูจริงจังและน่าเชื่อถือ การนำเสนอโอกาสที่ดีให้แก่ผู้คนอย่างจริงใจ หากคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างสม่ำเสมอ องค์กรธุรกิจของคุณจะเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน 3. การเติบโตขององค์กรธุรกิจ การนำเสนอโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ จะดึงดูดผู้ที่ต้องการหารายได้เสริม หรือสร้างธุรกิจของตัวเองเข้ามาสู่องค์กรธุรกิจของคุณ ทำให้สามารถสร้างและขยายองค์กรธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว และสมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็จะเริ่มเรียนรู้และทำตาม ส่งผลให้องค์กรธุรกิจของคุณเติบโตอย่างเป็นระบบ 4. รายได้แบบทวีคูณ คนใหม่ที่เข้าร่วมธุรกิจกับคุณหนึ่งคน สามารถสร้างคนใหม่ของเขาต่อไปได้อีกหลายคน ทำให้องค์กรธุรกิจขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้คุณได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า จากการโปรโมทอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอของคุณ จงจำไว้ว่าการโปรโมทคือการสร้างรายได้แบบ Passive Income เอาละเรามาดูวิธีการและขั้นตอนการนำข้อมูล ที่มีอยู่ในเว็บไซต์ของคุณไปโปรโมทกันเลย 1. ให้คุณคลิกที่เมนูแบนเนอร์เพื่อเปิดเมนูย่อยของแบนเนอร์ขึ้นมา ในเมนูย่อยจะปรากฏแบนเนอร์อยู่ 3 ประเภทคือ ประเภทของผลิตภัณฑ์ ประเภทของธุรกิจ และประเภทของเว็บขยายงาน 2. คุณจะคลิกที่แบนเนอร์ประเภทใดก็ได้ ตามที่คุณต้องการจะโปรโมท แต่ในตัวอย่างนี้ให้คุณคลิกที่แบนเนอร์ผลิตภัณฑ์ ก็จะปรากฏเมนูย่อยของผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ซึ่งในเมนูย่อยนี้จะแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น 4 หมวดคือหมวดดูแลสุขภาพ หมวดดูแลผิวพรรณ หมวดดูแลร่างกาย และหมวดดูแลการเกษตร 3. คุณจะคลิกที่หมวดใดก็ได้ ตามที่คุณต้องการจะโปรโมท แต่ในตัวอย่างนี้ให้คุณคลิกที่หมวดดูแลสุขภาพ 4. แบนเนอร์ผลิตภัณฑ์ในหมวดดูแลสุขภาพจะเปิดขึ้นมา คุณจะเห็นว่าในหมวดนี้มีผลิตภัณฑ์อยู่หลายรายการ คุณจะเลือกรายการใดก็ได้ ตามที่คุณต้องการจะโปรโมท แต่ในตัวอย่างนี้ให้คุณคลิกที่แบนเนอร์ผักอัดเม็ด 5. แบนเนอร์ของผลิตภัณฑ์ผักอัดเม็ดจะเปิดขึ้นมา คุณจะเห็นว่ามีแบนเนอร์ของผลิตภัณฑ์ผักอัดเม็ด ให้คุณเลือกไปโปรโมทอยู่หลายรูปภาพ คุณจะเลือกรูปภาพใดก็ได้ตามใจชอบ แต่ในตัวอย่างนี้ให้คุณเลือกรูปภาพที่ 2 โดยการคลิกขวาที่รูปภาพ แล้วเลือกคำสั่ง Copy Image หรือคัดลอกรูปภาพ จากนั้นให้คุณนำภาพแบนเนอร์ที่คัดลอกไปวางในช่องทางที่คุณต้องการโปรโมทได้เลย เมื่อวางภาพเรียบร้อยแล้วให้คุณกลับมายังหน้าที่คุณคัดลอกภาพแบนเนอร์ 6. ให้คุณเลื่อนหน้าเว็บลงมาทางด้านล่าง คุณจะเห็นคอนเทนต์สำหรับให้คุณนำไปโปรโมทคู่กับภาพแบนเนอร์ ในคอนเทนต์1ชุดจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 3 ส่วน A เป็นส่วนของการนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ ส่วนนี้คุณสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ตามที่คุณต้องการ B เป็นส่วนของข้อมูลระบบและข้อมูลส่วนตัวสำหรับให้ผู้สนใจติดต่อกลับหาคุณ ส่วนนี้คุณไม่ควรแก้ไขเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นช่องทางสำคัญ ที่ระบบของเว็บไซต์จัดการให้ลูกค้า เข้าสู่เว็บไซต์ Billionbiz9 ของคุณ แต่หากคุณต้องการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนนี้ คุณสามารถทำได้โดยไปที่เมนูหน้าแรก แล้วคลิกที่ปุ่มแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลส่วนตัว C เป็นส่วนของแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณโปรโมท ส่วนนี้คุณสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ตามต้องการ 7. ในการนำคอนเทนต์ไปโปรโมทร่วมกับภาพแบนเนอร์ ให้คุณคลิกลากคลุมเนื้อหาทั้งหมด เหมือนในภาพตัวอย่างนี้ จากนั้นเลือกคำสั่ง Copy หรือกดปุ่ม Ctrl บวกอักษรตัว C บนแป้นพิมพ์พร้อมกัน จากนั้นก็นำไปวางไว้ใต้ภาพแบนเนอร์ ที่คุณนำไปวางไว้ก่อนหน้านี้ได้เลย 8. แต่หากว่าคุณต้องการเขียนคอนเทนต์ในส่วน A ด้วยตัวเอง ในตอนที่คุณ Copy ภาพแบนเนอร์ไปวางไว้แล้ว ก็ให้คุณเขียนคอนเทนต์พร้อมกับแฮชแท็กให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ก็ให้คุณกลับมาคัดลอกข้อมูลระบบ และข้อมูลส่วนตัวในกรอบสีแดง ไปวางตามหลังได้เลย 9. ภาพนี้เป็นคอนเทนต์ที่แสดงผลบนหน้าจอมือถือ หากคุณทำการโปรโมทด้วยมือถือ ขั้นตอนที่ 1-8 คุณสามารถใช้วิธีการเดียวกันกับที่นำเสนอมาได้ แต่ในข้อที่ 9 นี้ เวลาที่คุณคัดลอกในส่วนของข้อมูลระบบและข้อมูลส่วนตัว ลิงก์ลงทะเบียนในตำแหน่งหมายเลข 10 จะไม่ติดไปด้วย คุณต้องกลับมาคัดลอกลิงก์ลงทะเบียนทีหลัง โดยการคลิกหนึ่งครั้งที่รูปไอคอนเอกสารตามที่ลูกศรชี้ เพื่อคัดลอกลิงก์ไปวางตามหลังได้เลย เพียงเท่านี้การโปรโมทของคุณก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ